สะ ว่าตามนะครับ ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปัจจปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทัง ทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาท
สาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โนอหิตังวัตตะเตยาติมันตายิงสุระโหคะลา สุลานังอมิตตาเตนวะ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณเจ้าองค์แสดง เทศนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สถิติจังหวัด
โทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิ